สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สุริบุตร Channel นะครับ วันนี้ก็มาคุยสั้นเกี่ยวกับ Dragon Ball Hero ตอนที่ สิบ นะครับ ที่กำหนดวันฉายนะครับ แล้วก็มี spoil ออกมาคร่าวๆนะครับ เรื่องก็มีว่านะครับ หลังจากที่ฮาร์ดนะครับ ได้ส่งคัมเบอร์นะครับไปปะทะจีเลนนะครับ สามารถรวมร่างก็ถูกจีเลนซัดมานะฮะ จากนั้นนะครับโกคูนะฮะที่อยู่ในชุดของไดชินคันเขาก็ได้มาสมทบกับทรังและเบจิต้านะครับในจักรวาลที่ สิบเอ็ด โกคูในร่างสุดยอดสัญชาตญาณแบบผมดำนะครับก็สรุปว่าเป็นแค่สุดยอดสัญชาตญาณผมดำที่ใส่ชุดไดชินคันเท่านั้นเองนะครับ ก็จัดการกับออเรนนะครับที่สิงร่างเบจิต้า <laughs> แล้วก็หลุดออกจากร่างเลยนะครับ แล้วก็จัดการนักสู้ของคอแอเรีย ในขณะที่เบจิต้าก็สั่นเทาด้วยความโกรธนะครับ พวกเขาจะสามารถตอบโต้ศัตรูที่ดูไร้ขีดจำกัดนี้ได้หรือไม่นะครับ Dragon Ball Hero Universe Mission ก็จะ stream ในวันที่ สิบแปด เมษายนนี้นะครับเหล่านักสู้จากคอแอเรียก็ถูกจัดการจากนักสู้ที่เก่งที่สุดในแต่ละจักรวาลนะครับและและจีเลนก็จะปะทะกับฮาร์ดนะครับ ซึ่งการต่อสู้ครั้งนี้เป็นการต่อสู้ระหว่างมนุษย์ mortal ที่แข็งแกร่งที่สุดที่ไม่ใช่เทพนะฮะ นั่นก็คือจีเลนนั่นเองนะครับปะทะกับฮาร์ดจากนั้นนะครับ จากฝีมือที่ผ่านมาก็บอกเลยว่าจีเลนเนี่ยเหนือกว่าคัมเบอร์ แล้วก็สามารถรวมร่างนะครับ ส่วนโกคูที่ใส่ชุดไดชินคันก็สรุปว่าเขาเนี่ยแค่ได้รับการฟื้นฟูจากไดชินคัน แล้วก็สวมชุดเฉยๆนะครับ ที่เขาหนีออกมาได้จากดาวเคราะห์คุก เพราะว่าเขากดสวิตช์เรียกเซนจางมาลบนะครับ ซึ่งมีการปล่อยข่าวในกีกดอมนะครับ ว่ามีสิทธิ์เหมือนกันนะฮะที่จะมีการรวมร่างเกิดขึ้นนะไม่รู้ว่าจะมีการรวมร่างแบบไหนโปตาร่าหรือฟิวชั่น แต่ผมเดาว่าเป็นโกจิต้านะครับ ไม่รู้จะเป็นโกจิต้าแบบทำลายหลักหรือเปล่านะครับ น่าจะเป็นโกจิต้าบลูนะ เพราะว่ายังไม่เคยโผล่ใน Dragon Ball Hero นะครับ ซึ่งหมายถึง Dragon Ball Hero Universe Mission ที่เป็นอนิเมะนี้นะครับ ก็เพราะโกคูคนนี้เนี่ยไม่เหมือนโกคูเซโน่นะฮะ โกคูเซโน่มาจากไทม์ไลน์ จี ที นะฮะ แล้วก็ในไทม์ไลน์ของฮีโร่เขาสามารถจะรวมร่างนะฮะเป็นซูเปอร์ไซย่าสี่นะฮะ ก็เป็นเซโน่นะฮะซูเปอร์ไซย่าสี่ก็คือโกจิต้านะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดปะทะกับฮาร์ดก็อาจจะเป็นไปได้ว่านะฮะโกคูไทม์ไลน์นี้ก็เป็นโกจิต้าบลูนะฮะ แล้วก็ปะทะกับฮาร์ดแต่ก็ยังไม่มีการยืนยันนะฮะ ต้องดูต่อไปนะครับ ถ้ากล่าวถึงโบลี่ไทม์ไลน์หลักเขาก็อาจจะโผล่มาด้วยนะฮะ เพราะว่าเขาก็อยู่ในภาพโปรโมทของ Dragon Ball Hero Universe Mission เหมือนกันนะครับ แต่ว่าฮาร์ดเนี่ยสเกลของเขาก็ยังเป็นปริศนานะครับ <laughs> เสียงพากย์เดียวกับอะไรนะดีโอใช่ไหมโคยาสึพากย์นะครับ ก็เขาเนี่ยดูไม่ได้เกรงกลัวไดชินคันแต่อย่างใดนะครับ และดูเหมือนว่าเขาจะมั่นใจมากที่ครอบครองเมล็ดพันธุ์จักรวาลนะครับ เป้าถัดจากจักรวาลที่ สิบเอ็ด ก็คือจักรวาลที่ สาม นะครับ ซึ่งมีตัวร้ายกาจแบบอานิราซาอยู่นะครับ เหมือนว่าฮาร์ดเนี่ยแทบไม่ได้ยีระนะครับต่อโกคูในชุดไดชินคันแต่อย่างใดนะครับ แม้ว่าเขาจะเห็นว่าโกคูเนี่ยพัฒนาแค่ไหนก็ตามนะฮะ แสดงว่าฮาร์ดนี่ก็มั่นใจพอดูนะครับ นี่น่าจะเป็นการต่อสู้นะครับ ดูไปดูมานะฮะ ก็อย่างที่บอกนะว่าดูน่าลุ้นกว่าทำลายหลักอีกนะฮะ ตอนหนึ่งก็แบบนะฮะ ไปเยี่ยวเสร็จนะกลับมาเอ้าจบแล้วเหลือหกนาทีนะฮะ น่าสังเกตว่าโกคูที่รอดตายการต่อสู้นะครับ แค่ร่าง Ultra Instinct Omen นะฮะ หรือว่าร่างสีดำเนี่ยก็เก่งกว่ามากแล้วนะครับ เพราะว่าออเรนเนี่ยที่เก่งกว่าเคฟูล่าก็ยังทำอะไรไม่ได้นะฮะ ออเรนกับคามินนะฮะ ทีนี้เขาก็เสียท่าโกคูนะฮะแค่ Ki Blast ปกตินะฮะก็ทำให้เขาเสียท่าได้นะเอาจริงๆนะผมว่าคนเขียนบทของ Dragon Ball Hero นะฮะก็ทำการบ้านมาดีอยู่นะฮะไม่ได้แบบเฟอะฟะสเกลสเปะสปะนะฮะถึงว่าสเกลมันจะดูแบบเวอร์ๆแต่ผมว่าก็ยังทำการบ้านมาดีนะฮะภาคหลักนี่อะไรนะจริงๆแล้วไอ้เรื่องสเกลเพี้ยนเนี่ยภาคหลักก็มีนะครับเช่นนะโกคูแพ้ปืนนะฮะแล้วก็ระเบิดระดับทำลายจักรวาลนะที่สามารถรวมร่างนะฮะแต่ไม่มีปัญญาทำลายตึกนะฮะ <laughs> แบบในซามาร์ซาก้านะครับทีนี้ก็ดูต่อไปนะครับว่าจะมีอะไรสนุกๆมาให้เราดูนะฮะระหว่างที่ดราก้อนบอลซูเปอร์จะทำภาคต่อเนี่ยเราก็ดูดราก้อนบอลฮีโร่ไปก่อนก็ได้นะครับคั่นเวลาพลางๆก็ได้แล้วก็ระหว่างที่รอมังกะตอนล่าสุดนะครับเอาละครับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์แชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจได้นะครับเราสามารถนะฮะกด See First ใน Facebook เพื่อเห็นข้อความก่อนใครเพื่อนนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ